ฉันเป็นโควิด ฉันเป็นโควิด
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลค่ะ เพื่อที่จะไปกักตัวที่ hospital นะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะ ก็คือว่าข้อจำกัดของที่นี่ก็คือว่าจะต้องไปช่วงประมาณบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเนาะ โรงพยาบาลก็จะมีรถบัสไปส่งที่โรงแรมนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตอาการเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขอนั่งรถไปก่อนนะ
Tomorrow.
ตอนนี้นะคะทุกคนกำลังจะรอเข้าห้องพักค่ะ คือบรรยากาศเงียบมาก เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้คุณป้ารูมเมทของเราอาบน้ำนะคะ
วัดไข้
วัดไข้
จ้ะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือทำเองได้เลยเนาะ
ทำเองเลย เป็นที่อย่างนี้ เฮ้อ อันนี้ไม่ได้เรื่องเลย นู่น
ค่ะ
ขึ้นอย่างนี้
มิลลิเมตรประหลอดอัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณ คือ แปดสิบหก เวลาตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ผลการวัดความดันโลหิตของคุณ ปกติค่ะ ขอบคุณสำหรับการใช้งานค่ะ ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงนิดๆเนาะ เราเพิ่งได้รับข้าวจากพี่ๆพยาบาลนะคะ คือเราอะพูดดังไม่ได้ เพราะว่ารูมเมทเราเป็นคุณป้านะคะ ซึ่งกำลังหลับอยู่ เดี๋ยวจะรบกวนเนาะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอาการนะคะ ตอนนี้ก็มีอาการคันคอเนาะ แต่ว่าไม่ ไม่ค่อยไอมากเท่าไหร่นะคะ สวัสดีวันที่สองนะคะ มาก่อน วันนี้ก็ตื่นมาก็ไอน้อยลง แต่ว่าเหนื่อยอะค่ะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็วัดชีพจร ความดัน แล้วก็ค่าออกซิเจนเสร็จแล้วเนาะ พยาบาลเขาก็จะมาวัดวันละสองรอบเช้ากับเย็นค่ะ <coughs> อ่ะเห็นไหม ไอโชว์เลย วันนี้ค่าออกซิเจนเราก็อยู่ประมาณเก้าสิบแปดเนาะ ก็วันนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิมอะ ขนาดนอนเยอะนะ นอนตั้งแต่แบบสองทุ่มนิดๆ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว เฮ้ย อยากกลับบ้านแล้วอะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปเอ็กซเรย์ปอดกันนะคะ
เอ็กซเรย์นะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เอ็กซเรย์ปอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังกลับเข้าห้องกันค่ะ มาค่ะ ได้เวลาของอาหารเช้ากัน เราพูดเสียงดังไม่ได้ทุกคน รูมเมทเราดูทีวีอยู่นะคะ หน้าตาอาหารจืดชืดมาก เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะ และแล้วทุกคนเราก็ได้ยาฟาวิพิราเวียมากินแล้วนะคะ ก็คือว่าเขาจะมีคู่มือคำแนะนำเนาะว่าต้องกินยายังไงนะคะ สองวันแรกเราจะต้องกินยาฟาวิทั้งหมดวันละ เก้าเม็ดค่ะ วันละเก้าเม็ดจะกลืนยังไงก่อน นี่เขาจะบอกมาให้เนาะเป็นตัวเลขวันที่หนึ่ง วันที่สองอย่างนี้ และหลังจากนั้นเขาก็จะให้กินวันละสี่เม็ดค่ะ เก้าเม็ดทีเดียวหมด กำลังจะนอนแล้วนะคะ กินยาแล้วมันทำให้ง่วง Good night ฮัลโหลทุกคน วันนี้ตื่นมากินยาเซตที่สองนะคะ ตื่นไปวัดความดันกันค่ะ เมื่อเช้ารูมเมทคุณป้าที่ใจดีของเราเพิ่งกลับบ้านไปนะคะ คือแบบป้าดีใจมากอะ ป้าตื่นตั้งแต่แบบประมาณหกโมงเช้าอาบน้ำเก็บของแบบน่ารักมาก คือป้า ป้าบอกว่าสิ่งแรกที่ป้าจะไปกินคือน้ำพริกเนาะ ป้าบอกเบื่ออาหารโรงแรมมาก เราก็ต้องนับถอยหลังอีกต่อไปนะคะ วันนี้เพิ่งกินยา ครบแค่ชุดที่สองเองเนาะ จะต้องให้ครบอีกสิบชุดเราถึงจะกลับบ้านได้นะคะ อาการวันนี้หรอ แทบไม่ไอแล้วนะ แต่ก็คือว่า ทุกครั้งที่กินยาก็คือง่วงนอนมาก ง่วงแบบหลับแบบหลับเยอะมากอะ ทะลุแบบสิบสองชั่วโมงเลยอะ เออ มันก็ ไม่รู้ว่าเพลียสะสมหรือพอฤทธิ์ยาเนาะ แต่มันก็ดีเหมือนกัน อืม ก็ ตอนนี้ก็อยู่ห้องคนเดียว ก็เหงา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 หงอยหงอยอยู่ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าบ่ายนี้เราจะมีเพื่อนมาใหม่ไหมนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะ กินยาแล้วเพลียอีกแล้วอ่ะทุกคน บ๊ายบาย กินอาหารเที่ยงกันดีกว่า สงสัยวันนี้กลัวคนไข้เบื่อ นี่ผัดมาม่า จุดๆ พยาบาลขอให้ไปวัดความดันอีกแล้วค่ะ กีไปวัดความดันมา ก็คือถามพยาบาลเพื่อความชัวร์อีกรอบว่า วันนี้จะได้กลับบ้านใช่ไหมคะ ไม่ได้คิดไปเองนะคะ จะได้กลับบ้านแล้ว ก็เดี๋ยวรอเอกสาร จากทางพี่พยาบาลเนาะ เมื่อคืนตื่นเต้นอะนอนไม่ค่อยหลับเลย พอรู้ว่าจะได้กลับบ้านไง ดีใจ จะได้เป็นอิสรภาพแล้ว เตรียมตัวเก็บของกลับบ้าน ไม่ได้แฮปปี้อย่างนี้มานานแล้ว หลังจากที่ไม่ได้แต่งหน้ามาประมาณเจ็ดวันนะคะ อ่ะ คิ้วมาแล้ว อ่ะ ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นยัง เตรียมเก็บของแล้ว ที่นอนก็ยังเลอะเละๆอยู่นะ ไม่เคยคิดถึงบ้านมากขนาดนี้ แล้วตั้งแต่คุณป้ารูเมทของเราออกไปกลับบ้านไปนะคะ เราก็ไม่มีรูเมทอีกเลย ก็คือนอนคนเดียวอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวหมดเลย ถามว่ากลัวไหม กลัวนะ กลัวแบบหลอนๆอะ เออ คือแบบ แล้วแบบชอบดูอะไรแบบผีๆโกสต์ๆก่อนนอนอะไรเงี้ย อืม มีคืนนึงก็คือแบบนึกถึงหนังผีทุกเรื่องที่เคยดู กลัวก็กลัวนะ แต่ว่าความง่วงมันครอบงำ หลับแบบไม่รู้เรื่องเลย แล้วเราก็เริ่มชินกับที่นี่แล้วนะ แต่ถามว่าให้อยู่ต่อไหม อืม กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวปิดแอร์ให้เขาก่อนเนาะ อำลาห้องแล้วค่ะ เย้ บ๊ายบายสำหรับการรีวิวการกักตัวที่ hospital ทั้งหมด เจ็ด วัน โดยใช้สิทธิประกันสังคมก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปของเราเป็นประโยชน์ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ปูเป้ลาไปก่อน บ๊ายบาย